สวัสดีค่ะนิสิต วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องกฎของบอยล์กันค่ะ ซึ่งการทดลองในเรื่องนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อศึกษากฎของบอยล์ 2. เพื่อศึกษาการหาค่าความดันบรรยากาศค่ะ และก่อนที่เราจะไปทำการทดลองนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองกันก่อนดีกว่าค่ะ ชุดการทดลองกฎของบอยล์ และบารอมิเตอร์ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำการทดลองกันแล้วนะคะนิสิต โดยในขั้นตอนแรกค่ะ ให้นิสิตทำการอ่านค่าความดันบรรยากาศจากบารอมิเตอร์ และอุณหภูมิจากเทอร์โมมิเตอร์ที่ติดตั้งอยู่ในห้องปฏิบัติการทดลอง และบันทึกผลในตารางบันทึกผลการทดลองค่ะ ต่อไปเราจะมาทำการทดลองกันแล้วนะคะนิสิต โดยในขั้นตอนแรกค่ะ ให้นิสิตทำการอ่านค่าความดันบรรยากาศจากบารอมิเตอร์ และอุณหภูมิจากเทอร์โมมิเตอร์ที่ติดตั้งอยู่ในห้องปฏิบัติการทดลอง และบันทึกผลในตารางบันทึกผลการทดลองค่ะ ในขั้นตอนที่ 2 ให้นิสิตทำการเลื่อนหลอด A และหลอด B ขึ้นลง จนกว่าระดับประหลอดจะอยู่ที่ขีด 70 เซนติเมตร และทำการบันทึกผลตำแหน่งปลายปิดของหลอด B ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ให้นิสิตเลื่อนหลอด A ขึ้นช้าๆ จนระดับประหลอดไปอยู่ที่ 90 เซนติเมตร และบันทึกค่าระดับประหลอดในหลอด B ในขั้นตอนที่ 4 ให้นิสิตทำการเลื่อนระดับประหลอดในหลอด A ลงมาครั้งละ 5 เซนติเมตร จากนั้นบันทึกค่าในระดับประหลอดในหลอด B และทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าระดับประหลอดในหลอด A จะมาอยู่ที่ขีด 50 เซนติเมตรค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ให้นิสิตทำการเลื่อนระดับประหลอดในหลอด A ขึ้นอย่างช้าๆ ทำแบบนี้ครั้งละ 5 เซนติเมตร และบันทึกผลระดับประหลอดในหลอด B จากนั้นให้ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งระดับประหลอดในหลอด A ขึ้นไปที่ขีด 90 เซนติเมตรค่ะ ขั้นตอนที่ 6 หาค่าเฉลี่ยของระดับประหลอดของหลอด B โดยคำนวณค่า h ได้จากผลต่างของระดับประหลอดของหลอด B กับระดับประหลอดของหลอด A และค่า L คำนวณได้จากผลต่างตำแหน่งปลายปิดของหลอด B และระดับประหลอดของหลอด B จากนั้นให้นิสิตทำการบันทึกผลในตารางค่ะ ขั้นตอนที่ 7 เขียนกราฟระหว่าง S กับ 1 ส่วน L โดย S อยู่บนแกนตั้ง และ 1 ส่วน L อยู่บนแกนนอน เพื่อหาค่าความดันบรรยากาศที่จุดตัดแกนตั้ง ดังภาพที่เห็นค่ะ และในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้นิสิตทำการอ่านค่าความดันบรรยากาศจากบารอมิเตอร์ และอุณหภูมิจากเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ หลังเสร็จสิ้นการทดลองแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อนิสิตทำการทดลองเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ให้นิสิตทำการบันทึกผลการทดลองที่ได้ทำในวันนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ และเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ